ขอสวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่อง KhnMeuxng TOY นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะเป็นชุดแฮปปี้มีลนะผมทอม แอนด์เจอร์รี่อันนี้จะเป็นชุดที่ 4 นะครับผม ก็มาดูกันดีกว่านะครับว่าชุดที่4เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับผมนี่ครับก็ ซองและตัวซองจะเป็นสีแดงนะครับผมสำหรับชุดนี้นี่ก็อันนี้จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ เท่าที่ดูนะครับผมคือ ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนปล่องควันนะผมปล่องควัน อันนี้เป็นทอมแน่นอนนะผมส่วนเจอรี่นะครับจะอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็เหมือนมีแมวอะไรสักตัวนะครับอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม วิธีการเล่น นี่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนปล่องนะครับผมปล่อง ควันนะครับวางไว้แบบนี้ครับ แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวดูรูปนะผมมันให้เรา ใส่อันนี้ครับไว้ทางด้านหลังนะครับผมด้านหลังของปล่องนะครับผมแบบนี้ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ มันจะมีเป็น ตัว แมวนะครับผมมันบอกว่าให้ใส่นะเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นสติกเกอร์นะครับผมก็ เนี่ยครับมันจะแนะนำนะครับผมให้เราติดบริเวณด้านข้างนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับก็ แกะออกมาเลยครับนี่ติดบริเวณด้านข้างนะครับผม ก็ติดเข้าไปแบบนี้ครับ ติดไปเลย นี่ ตัวหนึ่งเนี่ย มันจะติดอยู่ทางด้านบนนะครับผม ก็แกะไปเลยครับ แล้วก็ติด เข้าไปแบบนี้ครับนี่ ส่วนตัวนี้ก็ ขออนุญาตดูวิธีการเล่นแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ยังงงๆอยู่นะผม ให้เรานะผมเสียบ อันนี้เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัว เหี่ยวไว้ตรงนี้ แล้วใช้มือดัน อ๋อ เริ่มเข้าใจวิธีการเล่นแล้วครับผม นี่ครับก็จะมา ทำให้ดูนะครับผม นี่ครับ วิธีการเล่นนะครับ มันจะให้เรา สังเกตไหมผมบริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะมีเหมือนลูกศรนะครับนี่ ให้เราเอาวาง ไว้ตรงขอบให้พอดีนะครับผม เนี่ยวางไว้ตรงขอบนะครับ แล้วก็เอา ตัวของ แมวนะครับไว้ทางด้านบนนะครับ แบบนี้ครับผมมันจะล็อกกันแบบนี้นะครับผม แล้วก็ วิธีการเล่นนะครับ ให้เราเอานิ้วนะผมดัน ตัวของ กล่องที่อยู่ด้านในนะครับออกมานะครับผม นี่ครับ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้นะผม ออกมาแบบนี้ ก็ ลักษณะนะครับมันจะเหมือนกับตัวการ์ตูนนะผมเข้าไปอยู่ในปล่องควันนะครับผม พอมัน เข้าไปจากทางด้านบนใช่ไหมครับปุ๊บ พอมันออกมาเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับถ้าใครได้ดูแบบการ์ตูนนะผมก็น่าจะคุ้นเคยเหตุการณ์แบบนี้นี่ครับคือเวลาเข้าไปเป็นตัวนะครับปุ๊บพอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะออกมาจากปล่องควันเป็นแบบสี่เหลี่ยมเหมือนลักษณะแบบ ปากปล่องแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ ตัว ของเล่นชิ้นนี้ก็ทำออกมาได้เหมือนใน ตัวของการ์ตูนนะครับผม วิธีการเล่นก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับผมนี่ สำหรับตัวนี้ก็ มันก็เหมาะกับเด็กๆนะครับผม แล้วก็มันให้สามารถในการสะสมผู้ใหญ่ก็สะสมได้เด็กก็เล่นได้นะครับผมสำหรับเซตนี้จะเป็นเซตที่ 4 ก็เดี๋ยวรอติดตามเซตที่ 5 และเซตที่ 6 นะครับ น่าจะประมาณ อีก 1-2 อาทิตย์ครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng TOY ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ